มดดำคชาภา ทนไม่ไหว เล่านิสัยแท้จริงแน็กชาลี หลังมีดราม่าทะเลาะกับพี่สาว เหมือนจะยังไม่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เท่าใดนัก หลังจากที่แน็กชาลีโดนดราม่าว่ามีปัญหาภายในกับผู้จัดการส่วนตัว และเหล่าพี่สาวทั้ง 4 คน ซึ่งอีกหนึ่งคนที่จะรู้เรื่องราวในครอบครัวของแน็กชาลีนั่นก็คือมดดำ ซึ่งได้ออกมาอธิบายถึงเรื่องนี้แล้ว หลังจากได้เดินทางมาร่วมงานที่บริษัทมาสเตอร์สไตล์จำกัด โรงพยาบาลมาสเตอร์พีซ โดยมดดำได้เปิดใจถึงความเป็นห่วงแน็กชาลี ซึ่งมดดำได้เล่าว่า ไม่ได้ติดต่อแน็กเลย 4-5 เดือนแล้ว ตอนแรกพยายามติดต่อไป เพราะมีลูกค้าติดต่อรีวิวมา ก็พยายามติดต่อหลายเดือนมาก แต่ถ้าสมมติคุยเรื่องอื่นจะตอบ ถ้าคุยเรื่องงานไม่ตอบ ตนก็เป็นห่วงตลอดอยู่แล้ว คนเคยเจอกันตั้งแต่เด็กๆ แต่ไม่ได้เจอกันเกือบครึ่งปีได้ ที่ไม่ได้คุยโทรศัพท์กันเลย เกือบครึ่งปีแล้ว ติดต่อเขาไม่ได้ ที่คุยนั่นคือคุยกับปู ก็รู้เรื่องราวจากพี่ปูนี่แหละ ว่าเป็นยังไง อย่างที่แน็กพูดในไลฟ์ว่ายังไม่ได้คุยกับพี่มดเลยใช่ไหม แต่เราคุยกับพี่ปู เรามองเรื่องนี้ยังไงบ้าง มันเป็นเรื่องครอบครัว บางทีเราก็ไม่กล้าเข้าไปยุ่งเรื่องนี้อยู่แล้วแต่เป็นห่วง เพราะได้ข่าวว่าแน็กไลฟ์ถึงสว่างเลยหรอ นอนบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ มดดำอธิบาย ทั้งนี้มดดำยังได้บอกอีกว่า ในการรายงานข่าวแน็กนั้น บางทีมันก็จะให้ทำไงได้ ไม่อ่านก็ไม่ได้ แต่เราต้องรอฟังแน็กพูด เพราะตอนนี้เราก็ฟังทางพี่ปู แต่แน็กยังไม่ได้พูดอะไรเลย แม้กระทั่งเขาโดนข่าวมาเยอะ เพราะตัวน้องเองเป็นคนที่เสพข่าวอยู่แล้ว ก็รอน้องพูดดีกว่าไหม จะดีที่สุด ซึ่งมดดำโทรไปหาแน็กด้วยซ้ำไป ไลน์ไปยังไม่อ่านเลย แต่ไม่ผิดปกติ เพราะปกติบทเขาจะโผล่มา ก็จะโผล่มาเอง มดดำกับแน็กไม่ใช่คบกัน 5-10 ปี แต่มันตั้งแต่เขาอายุ 11-12 มดดำว่ารอน้องออกมาพูดดีกว่า แน่นอนว่าทุกคนเขาก็มีปัญหา ไม่รู้ใช่ปัญหาหรือเปล่า แต่อาจจะเป็นปัญหาระหว่างที่เขาเคยไปทำงานด้วยกันมากกว่า ส่วนที่บางคนมองว่าเราเข้าข้างฝั่งพี่ปูหรือเปล่า นั่นไม่มีทางค่ะ เพราะเราไม่ใช่ตัวตัดสินอะไรอยู่แล้ว เรารู้จักเพราะเมื่อก่อนตอนที่แน็กทำงานกับปู ก็ต้องติดต่อผ่านปูอยู่แล้ว ปูก็เคยทำงานด้วยกันกับเราอยู่แล้ว มันไม่มีใครเข้าข้างฝั่งไหนมากกว่ากัน เพราะมันไม่ใช่เรื่องของเรา มันเป็นเรื่องของเขา ส่วนเรื่องที่จะเป็นกาวใจนั้นมดดำบอกว่า ไม่ต้องกาว ถึงเวลาเขาพูดของเขาเองได้ เพราะปูเองก็ทำงานกับพี่สาวแน็กใช่ไหม เขาก็ยิ่งใกล้กว่าเราหรือเปล่า ซึ่งทางแน็กก็ยังไม่ได้แถลง เขาโพสต์ยอมรับว่ามีปัญหากันจริงๆ มีเรื่องภาษีที่ต้องเคลียร์กัน เรื่องภาษีก็เรื่องของเขา เพราะตอนเขาทำธุรกิจเราไม่ได้อะไรกับเขา เราก็ถือว่าเป็นลูกค้าคนหนึ่งที่ให้น้องไลฟ์ เราไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่เขา อย่างเดียวเลยคือต้องรอฟังน้องว่าพร้อมที่จะพูดเมื่อไหร่มากกว่า เพราะคนนี้รับรองเลยว่าเขาเป็นคนจิตใจดีกล้าพูดเลยว่าแน็กเป็นคนจิตใจดีมากสองคือมันไม่ใช่คนที่ออกมาพูดอะไรเรื่อยเปื่อยซึ่งแน็กเป็นคนที่มีมุมที่เราเข้าไม่ถึงแน่ๆแล้วก็การันตีว่าแน็กไม่ได้เป็นคนที่คิดร้ายกับใครแต่เขามีโลกของเขา มดดำกับเขาทะเลาะกันมาหนักกว่านี้เยอะแล้วเช่นวันหนึ่งดาราจีนเอาเงินมาเพื่อที่จะเอาแน็กเล่นหนัง ย้อนกลับไปเมื่อ10 ปีที่แล้วด้วยนะเงินเป็น10 ล้านแต่มันบอกผมไม่ไปครับคือยิ่งกว่าเข้าไม่ถึงอีก มันสามารถอยู่กับหมากับแมวได้แต่มันไม่สามารถตอบไลน์มดดำได้ พร้อมกันนี้มดดำยังเล่าอีกว่า มองว่าอย่างเดียวคือต้องรอแน็กออกมาพูดเพราะพี่ปูออกมาแถลงทาง Facebook แล้วแต่แน็กยังไม่ยอมออกมาพูดอะไรหรือเปล่าเราก็ต้องรอฟังทางแน็กด้วยว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไงมันเป็นคนเคยร่วมงานกันมาไม่มีใครอยากให้ใหญ่โต อย่างแรกคือติดต่อเขาให้ได้ก่อน เวลามันพูดว่าไม่รับงานก็คือไม่รับจริงๆ อย่างตัวที่ติดต่อไปเป็นของบริษัทใหญ่จ้างไลฟ์หลักล้านเขาไม่รับไม่ตอบขนาดเราเขียนไปว่าแน็กงานไม่ใช่หลักแสนนะรับหน่อยไหมมันยังไม่ตอบเลยถ้าแน็กฟังอยู่ก็คือเป็นกำลังใจให้แน็กออกแฉน่าจะมาอยู่แล้วแต่จะมาเมื่อไหร่นั่นแหละ 5-6 เดือนแล้วติดต่อไม่ได้เลยบอกผ่านสื่อเลยว่าคิดถึงน้องจบไม่ได้มีอะไรอยากให้รอฟังจากปากแน็กดีกว่าอย่าเพิ่งไปคิดกันเองอย่างมั่นใจว่าแน็กไม่ได้เป็นคนที่ใจร้ายเป็นคนที่จิตใจดีโคตรดีด้วยซ้ำไป แต่ขณะเดียวกันโลกส่วนตัวของเขาอะไม่มีใครเข้าถึงได้ อย่างไรก็ตามก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายขอให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะ